Cop Hero Thailand.
เดินเข้าร้าน เดินเข้าโรงแรมไปแล้ว
มา
จ้าเอ๋ตัวเองเดี๋ย
จ้าเอ๋ตัวเอง
วไปด้านนอกไปด้านนอกดีกว่า
มา
พี่
อะไรครับไม่มีครับ
นะเดี๋ยวพี่ก่อนพี่ตำรวจนะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอเช็คก่อนนะว่าเรามีอาวุธอะไรป่ะนะ
ตำรวจนะตำรวจนะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ค้นก่อน
อะไรอ่ะ
โอเคไปเดี๋ยวคุยที่สว่าง
ด้านนอกชื่ออะไรนะณรงค์ฤทธิ์ใช่ไหม
ครับ
นามสกุล
สุขเกตครับ
มีหมายจับเรานะ
หมายจับอะไรอะพี่
หมายจับศาลอาญาที่ 3748/66 ลงวันที่1 พฤศจิกายน 66 ของสน.มักกะสัน ณรงค์ฤทธิ์สุขีเกตชื่อเราปะชื่อเรานะข้อหา ฉ้อโกงประชาชน
อ๋อผมมีหมายจับตอนเนี้ยครับ
เหรอ
ใช่ผมรายงานตัวอยู่
เดี๋ยวแต่ว่า
อย่าไปหนึ่ง
ให้พี่อธิบายให้เสร็จทีเดียวเราเคยถูกจับกุมตามหมายจับนี้ไหมหมายจับของมักกะสันเนี่ย
มันมีหลายสอนอนะเราโดนหมายเราโดนรายงานศาลของสอนอไหน ที่เราโดนรอบนั้นอ่ะ
ของ
พอนี้พี่เช็คกับเจ้าที่ร้อยเวรที่สอนอมาแล้วนะเขาบอกว่าเรายังไม่โดนจับนะ
มักกะสันยังนะ มักกะสันยัง
อันนั้นเป็นเคสเก่าหรือเปล่า ที่เราไปรายงานตัว
เคสนี้เลยครับเพราะว่าผมไปติดคุกมาเดือนหนึ่งแล้ว
ปีไหนอันนั้นของสอนอไหนของสอนอไหน
เนี่ยครับเพิ่งออกมา
เหรอ
ส่วนใช่ครับบางกะสันด้วยทองหล่อด้วยเขาเช็คหมดเลย
เดี๋ยว เหรอ
ใช่มีหมายศาล
เดี๋ยวเราเอา
เอามาพี่นะโอเค
ขออนุญาตนะ
บนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะ
เฮ้ย
พี่แล้วก็ไอ้เพจพี่อ่ะ
ฮะ
เพจพี่อ่ะมีคนเอาชื่อผมไปขายเสื้อของเพจจอแจ๊อะครับ
เอาเหรอ
ใช่
เรา
ไม่
ผมมีคน
น้อง
เหรอ
อันนี้มันคนละคดีกันนะ
คดีเดียวกันเลยครับช่อโกง
คนละคดีเพราะว่าอันเนี้ยเราไป
เออ อ๋อ
วันที่15 มิถุนา
ศาลเขาดูให้หมดเลยครับว่าพี่
แต่ศาลนะอันเนี้ยมัน1 พฤศจิกา66หมายเพิ่งออกแสดงว่ามันคนละคดีกันนะ
ผิด พี่มีหมายศาลมาเลยอ่ะ
มันไม่มีหมายฉ้อโกงอันนี้มันไม่มีหมายเรียกมันไม่มีหมายเรียก
ฟังดูด้วย หมายจับศาลอาญาที่ 3748/66 ลงวันที่1 พฤศจิกายน 66มันเป็นหมายของสน.มักกะสัน ข้อหาฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวง นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนสิทธิ์ของผู้ถูกจับกุม จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ แจ้งให้ญาติทราบและน้องสาวให้ทราบ มีสิทธิ์พบหรือปรึกษาทนายความแล้วก็ถ้าเจ็บป่วยหรือว่าได้รับบาดเจ็บก็เดี๋ยวรีบปฐมพยาบาลนะเบื้องต้นแล้วก็จะให้พบแพทย์ โอเคเข้าใจข้อหากับสิทธิ์นี้แล้วนะ หลังจากนี้จะควบคุมตัว
เราชื่ออะไร
ณรงค์ฤทธิ์ครับ
อ๋อเราชื่อเล่นชื่อว่าอะไร
ไว้ครับ
เป็นคน นครสวรรค์
ครับ เห็นเพจมันเด้งมาในฟีดว่าเขาขายเสื้ออะไรเงี้ยครับแล้วสินค้ามันหมด
ก็เลยทำไป
ใช่
สร้างลิงก์สร้างอะไรปลอมหลอกลวงเขาไปทั่ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ ไม่ได้คิดถึงสิ่งที่มันจะตามมากลับมาว่ามันไม่ถูกไม่ควร
เรารับสารภาพ
รับครับในส่วนตรงนี้
รับนะ
กราบขอโทษ กับทางเพจแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรครับที่ผมไปเซฟรูปมา
อืม
เอามาเพื่อ เจตนาอะไรก็ตามแต่ผมกราบขออภัยจริงๆผมจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้อีกขึ้น
คือบริษัทเยอะเยอะเลยใช่ไหมเราทำประมาณเท่าไหร่
หมายความว่า
ที่ว่าเราเคยไปทำมากรณีอย่างเงี้ย
ก็เยอะพอควรครับ
กลับตัวกลับใจนะรอบนี้
ครับผม
อันนี้มัน ไม่ใช่ครั้งแรกนะครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ที่โดนจับ
ครั้งที่สี่ครั้งนี้
ครั้งที่สี่แล้วนะ มันถูกต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกก็เราก็รู้อยู่กับใจ ทุกอย่างรับสารภาพหมด
ครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหม อย่าเล่นกับระบบ
ครับ